เรื่องช็อปออนไลน์แล้วโดนโกงเนี่ยนะครับ โห บอกเลยว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยก็ว่าได้ มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะมาก แล้วก็เกิดขึ้นทุกวันเลยด้วย เอาล่ะ วันนี้เรามาล้วงลึก มาแฉทุกกลโกง แล้วก็มาดูวิธีจับไต๋พวกมิจฉาชีพกันแบบหมดเปลือกไปเลยครับ
น่าจะเคยเห็นกันใช่ไหมครับ แบบว่าโปรไฟลุกของ rare ที่ตามหามานานแต่ราคาดีเวอร์ หรือดีลที่มันลดกระหน่ำซะจนใจสั่นไปหมด แต่เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันดีเกินไปหรือเปล่า มันดีจนน่าสงสัยอะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอันไหนของจริง อันไหนเป็นกับดักของแก๊งมิจฉาชีพ ที่รอให้เราพลาดโอนเงินไป
แล้วนี่คือข้อมูลที่โหน่าตกใจมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่าคดีออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยที่มีคนไปแจ้งความกันทุกวันนี้เกือบ 50%เลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งเลย คือคดีหลอกขายของออนไลน์เนี่ยแหละครับ คือความเสียหายของคนคนเดียวอาจจะดูไม่เยอะใช่ไหมครับ หลักร้อย หลักพัน แต่พอลองเอามารวมกันทั้งประเทศนะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากจริง ๆ โอเค ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขามีวิธีการทำงาน มีสเต็ปการวางกับดักยังไงกันแน่ จริง ๆ แล้วพวกเขามีเหมือนสูตรสำเร็จเลยนะครับ เป็น pattern ที่ใช้ซ้ำๆ ซึ่งถ้าเรารู้ทันนะ เราก็รอดครับ ไม่ตกเป็นเหยื่อแน่นอน ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า นี่ไม่ใช่โจรที่ทำคนเดียวแบบมือสมัครเล่นนะครับ แต่เขาทำกันเป็นขบวนการใหญ่เลยทำงานกันเป็นทีม มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมาก ตั้งแต่คนคิดแผน คนคอยสร้างเพจปลอม คนแชทคุยกับเรา ไปจนถึงคนที่คอยหาบัญชีม้า คือทุกขั้นตอนเนี่ยถูกวางแผนมาอย่างดีเลยครับ
แผนของพวกเขานะครับ มีแค่ 5 สเต็ปง่ายๆ แบบนี้เลย 1 เลยนะ สร้างเพจปลอมให้ดูเนียนกริบทำให้เหมือนของจริงแบบเป๊ะๆเลย 2. ยิง ad โฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายเลย คนที่กำลังอยากได้ของชิ้นนั้นๆ พอดี 3. พอเราหลงกลทักไปปุ๊บนะ เขาจะคุยดีมาก แล้วก็เร่งๆๆให้เรารีบโอนเงินก้อนแรกไปให้ได้ 4. ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น เดี๋ยวจะมีอ้างค่าส่งค่าประกันค่านู่นค่านี่ งอกขึ้นมาเรื่อยๆ เลย ให้เราโอนเพิ่มอีก แล้วก็สุดท้ายสเต็ปที่ 5 พอได้เงินจนพอใจแล้ว รู้ว่าเราเริ่มรู้ตัวแล้วเนี่ย เขาก็จะบล็อกเรา แล้วก็ชิงหายวับไปกับตาเลยครับ
แล้วคำถามคืออะไรล่ะครับ คือเหยื่อล่อชั้นดี ที่พวกมิจฉาชีพชอบเอามาใช้กัน โห ต้องบอกเลยนะครับว่า เรื่องตามเทรนด์เนี่ยเผลอๆพวกเขาเก่งกว่าเราอีกนะ คืออะไรกำลังฮิต อะไรเป็นกระแสอยู่ พวกนี้ไวมากครับ พร้อมจะหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือหากินทันทีเลย
อ่ะ มาดูตัวอย่างของร้อนที่เจอกันบ่อยมากช่วงนี้เลยนะ ตุ๊กตารุ่น limited อย่างลาบูบู มาเลย ทุเรียนเกรดพรีเมียม แต่ราคาดีดี โปรผ่อนมือถือดาวน์น้อย จองที่พักช่วงเทศกาลวันหยุดยาว มอเตอร์ไซค์มือสองสภาพนางฟ้าราคาถูก หรือแม้กระทั่งซิมเทพรายปีก็ยังมี คือของพวกเนี้ยเนี่ยเป็นของที่คนต้องการเยอะมาก คนตามหากันให้ควัก มันก็เลยเข้าทางมิจฉาชีพเขาเลยแหละครับ พอเรารู้ทันแผนของโจรแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงตาเราแล้วครับที่จะต้องป้องกันตัวเอง และนี่คือท่าไม้ตายของเราเลยนะ เป็นวิธีจับโป๊ะเพจปลอมแบบง่ายมากๆ แค่ 3 คลิกเท่านั้น ทำได้ด้วยตัวเองเลย ใครๆ ก็ทำได้ครับ
จะบอกว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการตรวจสอบเพจเนี่ยนะครับ มันซ่อนอยู่บนเพจนั่นแหละ เราไม่ต้องไปหาโปรแกรมอะไรจากที่ไหนไกลเลยครับ แค่ต้องรู้ว่ามันต้องกดดูตรงไหน แค่นั้นเอง
วิธีการง่ายมากครับ 1 เลยนะ เข้าไปที่หน้าเพจที่เราสงสัย 2. กดไปที่เมนูเกี่ยวกับ หรือภาษาอังกฤษคือ about แล้วก็ 3. มองหาคำว่าความโปร่งใสของเพจ หรือ page transparency แล้วก็กดดูทั้งหมดเข้าไปเลยครับ ขุมทรัพย์ข้อมูลทั้งหมดมันอยู่ในนั้นแหละครับ
และนี่แหละครับ จุดตายของพวกมันเลย มาเทียบกันให้ดูชัดๆ เลยนะ ถ้าเป็นเพจที่ไว้ใจได้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเปิดมานานเป็นปีๆ แล้วชื่อเพจก็ตรงกับของที่ขายมาตลอด แอดมินก็อยู่ในไทย แต่พอเป็นเพจมิจฉาชีพล่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วัน สดๆ ร้อนๆ เลย แถมพอดูประวัติ อ้าว เคยเปลี่ยนชื่อจากเพจขายต้นไม้ มาเป็นเพจขายทุเรียนซะงั้น แล้วที่พีคสุดๆ เลยนะ คือพอไปดูว่าแอดมินเพจอยู่ที่ไหนบ้าง โอ้โห มาจากสารทัดประเทศเลยครับ ทั้งไทย พม่า เวียดนาม มากันครบทีม คือถ้าเจอแบบนี้นะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าไว้ใจอย่างแรง
สรุปให้จำกันง่ายๆ เลยนะครับ 3 สัญญาณเตือนภัยขั้นสุดยอด เจอแบบนี้ต้องระวัง 1. เพจเพิ่งสร้างใหม่เอี่ยม สดๆ ร้อนๆ เลย 2. ประวัติการเปลี่ยนชื่อนี่มั่วซั่วมาก ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย และ 3. แอดมินเพจอยู่กันคนละทิศคนละทาง ข้ามประเทศกันมาเลย ถ้าเจอครบ 3 ข้อนี้นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ หนีไปเลยครับ ปิดเพจนั้นไปได้เลย มาถึงตรงนี้แล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้ตัวเองต้องกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของคนพวกนี้ คือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะคะว่า การจะรอความช่วยเหลือจากทางการอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ทันการจริงๆ ครับ เพราะฉะนั้นด่านป้องกันที่ดีที่สุด เร็วที่สุด ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละครับ คือสติของเราเอง
เพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะฝากประโยคนี้ให้จำขึ้นใจกันเลยนะ นั่นก็คือ เช็คสักนิดก่อนคลิกโอน ท่องไว้เลยครับ คือเราเสียเวลาตรวจสอบเพิ่มอีกไม่ถึงนาทีเนี่ย มันดีกว่าต้องมาเสียเงินแล้วก็นั่งเสียใจทีหลังเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ
เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้นี่สำคัญมากๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นดูจบแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวเด็ดขาดเลย ช่วยกันส่งต่อ ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนในครอบครัวได้ดูด้วยนะครับ เพราะการแชร์ของเราแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันอาจจะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของคนที่เรารักได้เลยนะครับ